โอเคแล้ววันนี้เราจะมาปอกทุเรียนกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคียจะมาปอกทุเรียนค่ะทุเรียนพันธุ์อะไรนะนกขยิบ นกขจิบหรือนกขจิบ
นกหยิบ
นกหยิบ นกหยิบนะ พันธุ์นกหยิบ นี่ ลูกใหญ่ๆเลยสองลูก เฉาะดูแล้ว นี่ เนื้อเหลืองอ่อยเลย หมดแล้วนิ่มกำลังกินเลยอ่ะ นี่ลูกนี้ก็ลูกใหญ่ สองสามโลแล้วมั้งลูกเนี้ย นี่เนื้อกำลังกินเลย ปอกเลย เห็นปะหนูเห็นปะ
เดี๋ยวมา ไม่เมื่อกี้กล้องติดหนูไปด้วย
ติดเหรอไม่ติด เดี๋ยวเคลียร์ปอกแล้วจะใส่อันนี้ไว้ใส่กระปุก แล้วก็แช่ตู้เย็น ถ้ากินไม่หมด หนามมีแหลมแหลม หนามแหลมมาก ปอกทุเรียนทิ้งเหงื่อแตกเลย โอ้ยตายร้อน เนี่ย ปอกทุเรียนก็ปอกไม่ไม่ยากหรอกปอกเฉาะตามร่องมันอะ แต่ว่าหนามมันเยอะแค่นั้นแหละ ถ้ามีถุงมือก็ใส่ถุงมือข้างหนึ่งก็ได้ แต่เคียร์ไม่มีถุงมือก็เลยเอาผ้านี่แหละจับ เนี่ยเราหั่นเป็นแว่นนี้ก่อน นี่เข้ามาปาด ปาดหัวปาดท้าย ร้อน นี่ค่ะเพื่อนๆ พูแรก เดี๋ยวก็ใส่นี่ไว้ ใส่กระปุกไว้ เพราะว่ากินไม่หมดอยู่แล้ว กินไม่หมดหรอกสามลูก พอเรากินเหลือเราก็แช่ตู้เย็นไว้ แต่ก่อนจะแช่ตู้เย็นก็ต้องเอาไว้ข้างนอกก่อนนะ ตั้งไว้ข้างนอกก่อนให้มันคลายน้ำ อย่าเพิ่งแช่ตู้เย็น เออเอาไว้ข้างนอกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งอะ ให้มันคลายน้ำ ไม่งั้นเดี๋ยวพอไปแช่ พอเราใส่กล่องแล้วนะ เราก็ไปแช่ตู้เย็นเลยอะมันจะทำให้มันจะคายทุเรียนจะคายน้ำออกมา แล้วมันจะมีน้ำอยู่ในกระปุกอะ ตั้งไว้ข้างนอกก่อน ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้ เพราะว่ามันยังไม่สุก เอ้ยมันยังไม่เสียหรอก แต่ทุเรียนแช่เย็นน่ะ กินน่ะอร่อยนะแม่ แม่ จะบอกว่าแม่ชอบ เคียชอบมาก แต่กินไม่ได้เยอะหรอก เนี่ยกินแค่เม็ดเดียวนี่ก็ ตื่นเช้ามาลืมตาไม่ขึ้นเลย แต่ลูกสาวเขาชอบ ลูกสาวชอบกิน เคียวนี่กินได้นิดนิดหน่อยหน่อยกินกินเยอะไม่ได้ ร้อนใน
อะไรโยหิวข้าวอีกแล้ว
นี่ ภูสวยมาก สีสวยมากเลย นี่เคจะกดให้ดู นี่กำลังกินเลยอ่ะ เห็นไหม กำลังกินเลย แล้วก็แห้งๆ เนื้อแห้งดีมากเลยอ่ะ อืม แล้วก็เรียงใส่กระปุกไว้ นี่เลย ดูสิคะ นี่ สวยๆเลยเนี่ย แล้วก็เอาใส่กระปุกไว้ สวยนะ สวยมากเลยดูดิ ทำไมสีมันสวยจังอะ อืม สีเหลืองมากเลยอะ เหลืองอ่อยเลย อันนี้เปลือกมันติดอันนี้ไปเสียดาย เปลือกบางมากเลยเพื่อนๆดูสิคะนี่ เปลือกบางมากเลย ลืมให้ดูเมื่อกี้ อืม เปลือกบางบาง ดูสิ ลูกเดียวเต็มกระปุกเลยวะ เนี่ย เนี่ย เคียก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนเนอะ เพราะว่า มันจะนานตั้งแปดนาทีแล้ววะ ทุเรียนอะไรพันธุ์อะไรนะ นกหยิบ นกหยิบ นก นกหยิบ นกอะไรของเขาไม่รู้ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย